ที่สะพานดำนะคะ ฝั่งตลาดเมืองใหม่นะคะ บนสะพานดำจะเห็นชาวบ้านขี่รถเครื่องนะคะ ข้ามสะพานดำซึ่งจะเป็นชาวบ้านที่อยู่ยุโปนะคะ
ขึ้นสะพาน
ข้ามแม่น้ำทางสะพานดำจากฝั่งเขตเทศบาลนครยะลากับตำบลยุโปนะคะ อันนี้คือประตูเปิดปิด ที่เปิดปิดประตูระบายน้ำนะคะ จากฝั่งเขตเทศบาลนครยะลาระบายน้ำออกสู่แม่น้ำนะคะ น้ำเริ่มเต็มตลิ่งแล้วนะคะ แต่ฝั่งยุโปยังไม่ท่วมนะคะ ที่ริมสันเขื่อนแม่น้ำนะคะ ฝั่งตลาดเมืองใหม่นะคะ หลังจากฝนตกหนักติดต่อกันมาร่วมเดือนตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายนนะคะ วันนี้เริ่มมีแดดนะคะ ตั้งแต่ตอนเที่ยง ฝั่งยุโปน้ำเริ่มท่วมแล้วนะคะ ไร่ข้าวโพด แต่ฝั่งยะลายังไม่น่าเป็นห่วงนะคะ สันเขื่อนกั้นน้ำแห่งนี้ยังรับระดับน้ำได้อีกเยอะ แต่ก็น้ำเริ่มเต็มที่เหมือนกัน ถ้าฝนตกหนักอีกรอบหนึ่งนี่ฝั่งยุโปคงท่วมหมดเลยนะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มเต็มที่แล้ว ไร่ข้าวโพดจมน้ำหมดเลย ริมสันเขื่อนแม่น้ำนะคะ บริเวณสะพานดำนะคะ ฝั่งตลาดเก่า หลังจากที่ฝนตกหนักติดต่อกันมาตั้งแต่วันที่ 12 นะคะ เดือนพฤศจิกายนจนถึงวันนี้ เพิ่งจะหยุดนะคะ แล้วก็เห็นแสงแดด จะเห็นว่าน้ำไหลเชี่ยวนะคะ ระดับน้ำสูงขึ้นเล็กน้อยจากปกติ ยังไม่ล้นตลิ่งนะคะ แต่ฝั่งยุโปตรงข้ามอาการเริ่มน่าเป็นห่วงแล้วนะคะ เพราะอยู่ในที่ต่ำที่ราบลุ่ม จารูนอกนะคะ เทศบาลนครยะลา คลองแบเมาะนะคะ ซึ่งคลองแบเมาะ จะเป็นเขตกั้นแดนนะคะ ระหว่างเขตเทศบาลนครยะลา กับเขตจังหวัดปัตตานีนะคะ ที่เห็นรั้วสูงอยู่ติดกับโชว์รูมรถมิตซูบิชินะคะ เป็นที่สร้างห้างสรรพสินค้าโรบินสันนะคะ ซึ่งคิดว่าจะเปิดในไม่ช้า ระดับน้ำในคลองแบเมาะ ก็มีระดับสูงขึ้นนะคะ จากปกติ ตอนนี้อยู่ที่หลังโรงเรียนธรรมวิทยา ตอนนี้อยู่ที่หลังโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธินะคะ ซึ่งด้านหลังของโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิจะ มีคูระบายน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งจะรับน้ำที่ไหลมาจากอำเภอรามัน ตำบลบุดี แล้วก็ตำบลสะเตงนอก ซึ่งปกติจะไหลผ่านตัวเมืองยะลาเพื่อไปออกสู่แม่น้ำ ซึ่งจะทำให้ย่านชุมชนตลาดเก่าเกิดน้ำท่วมหนักทุกปีนะคะ ต่อมาโดยนายพงษ์ศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลา สมัยปัจจุบันนะคะ ได้ของงบประมาณจากกรมโยธาธิการและผังเมือง เพื่อมาสร้างคูระบายน้ำขนาดใหญ่รับน้ำที่จะไหลมาจากทางฝั่งอำเภอรามัน ตำบลบุดี ตำบลสะเตงนอก เพื่อลด น้ำท่วมนะคะ ซึ่งจะช่วยลดและช่วยระบายน้ำที่จะไหลเข้าท่วม ในเขตย่านชุมชนตลาดเก่า ได้ดีขึ้น โดยคูระบายน้ำเหล่านี้เมื่อดักรับน้ำที่ไหลมาจากอำเภอรามันตำบลสะเตงนอกและตำบลบุดีแล้ว ก็ไหลมาสู่บึงขนาดใหญ่ของสวนมิ่งเมืองเทศบาลนครยะลานะคะ จากสวนมิ่งเมืองเทศบาลนครยะลาก็จะไหลไปสู่บึงแบเมาะ ซึ่ง นายพงษ์ศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลาได้ขอความร่วมมือกับกองทัพภาคที่ 4 นะคะ เพื่อขอใช้พื้นที่ในการสร้างบึงแบเมาะ เป็นแก้มลิง เพื่อช่วยรับน้ำในกรณีเกิดน้ำป่าไหลหลาก แล้วก็ไหลสู่ออกแม่น้ำไม่ทันนะคะ ซึ่งจะช่วยลดภาวะน้ำท่วม ที่จะเกิดกับชุมชนตลาดเก่าได้ดีขึ้น ซึ่งระดับน้ำในสวนมิ่งเมืองขณะนี้ก็ มีระดับสูงขึ้นนะคะ จะเห็นว่าต้นไม้เริ่มจมน้ำแล้วนะคะ ถ้าหากน้ำเทศบาลนครยะลาได้นำเรือเครื่องสูบน้ำนะคะ ในกรณีที่เกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมสูงขึ้น เครื่องยนต์เรือเหล่านี้ก็ช่วยเร่งระบายน้ำ ถนนใหญ่เส้นตรงนี้คือถนนวิทูลอุทิศ1นะคะ ถ้าตรงไปก็จะไปเจอถนนสิโรรส ซึ่ง ซอยแยกจากถนนวิทูลอุทิศ1ทุกแยกเนี่ยจะต่ำกว่าถนนวิทูลอุทิศ1ซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมขังตลอด การทำคูระบายน้ำ ที่ใหญ่ขึ้น ก็เป็นทางช่วย ระบายน้ำในกรณีเกิดน้ำท่วมได้เร็วขึ้น และเป็นการช่วยป้องกันน้ำท่วมอีกทางหนึ่งนะคะ ตรงแยกนี้ก็คือตลาดนัดมะพร้าวนะคะ ในตลาดนัดมะพร้าวนะคะ ซึ่ง อยู่ในเขตตลาดเก่า จะเป็นที่น้ำท่วมหนักทุกปีนะคะ ตั้งแต่ นานมาแล้วแต่ปัจจุบันนี้เทศบาลนครยะลาเขาได้มาปรับปรุงถนนคอนกรีต แล้วทำคูระบายน้ำใหม่นะคะ จะสังเกตว่าคูระบายน้ำจะเยอะมากแล้วก็ใหญ่มาก ให้ระบายน้ำได้ง่ายขึ้นยามที่เกิดน้ำท่วม เพื่อให้น้ำไหลออกไปสู่แม่น้ำนะคะ ก็เป็นทางช่วยป้องกันน้ำท่วมได้อีกทางหนึ่ง เพราะเขต ตลาดนัดมะพร้าววัดใหม่นี้จะรับน้ำมาจากอำเภอรามันซึ่งมา ที่ตำบลสะเตงนอกแล้วออกสู่เมืองยะลานะคะ เพื่อที่จะไปไหลลงแม่น้ำ ตอนนี้อยู่ที่หน้าตลาดนัดมะพร้าวนะคะ บริเวณชุมชนหลังโรงเรียนจีนนะคะ ระดับน้ำในคูระบายน้ำยังปกตินะคะ แต่สูงขึ้นเล็กน้อยจากยาม หน้าแล้งไม่ใช่ฝนตกหนักนะคะ